ผมฉันจะจงรักภักดีในความรัก แล้วก็เปลวขยี เป็นผู้หญิงที่น่ารักด้วย ผมฉันคงจะ ฝากชีวิตไว้กับนางพะยะค่ะ
ขอบใจมาก ถ้าหากว่าใคร มีความประสงค์หรือว่าต้องการสาวใดมาเป็นคู่ จะแต่งงานก็บอกข้านะบ้านเมืองกำลังสงบ
ขอเดชะทรงได้โปรดพะยะค่ะ บัดนี้กองทัพของกล้าฟ้ายกทัพตีหน้าด่านแล้วพะยะค่ะ
พูดยังไม่ทันขาดคำ แผ่นดินกล้าวฟ้าก็ยกทัพมาประชิดติดเมือง เออเห็นทีจะต้องรบกวนชเวภูเพราะข้าไม่เชื่อมั่นในพวกใด เจ้าจงเป็นนายทัพ และพี่น้องเจ้าเหล่าทหารทุกคนเป็นรองแม่ทัพ แต่ศึกครั้งนี้ มีคำ ที่จะให้พวกเจ้าจดจำและเป็นคำมั่นอยู่สามข้อ ข้อที่หนึ่ง กิเลสตัณหาห้ามยุ่งเกี่ยว ข้อที่สองสุราและนารีห้ามยุ่งเกี่ยวโดยเด็ดขาด
ห้ามของชอบนั้นเลยอ่ะไม่มีสุรามือเราก็สั่น ห้ามกิเลสตัณหาสุรานารีไม่ให้ยุ่งกับสุราและนารีจะเที่ยวกะหรี่กันยังไงพวกเรานะ
พูดอะไรเนี่ย
กะหรี่ปั๊บสระบุรีอร่อยมากเลยบอกให้
อาย
ไปทีไรต้องแวะซื้อฝาก
ขอให้เจ้าโชคดีและมีชัย โอยภัยอย่าแผ่วพานหัน ทั้งพ้อง สร้างเสร็จเสด็จสู่ปราสาททอง เราคุณนางแส่สองด้วยยิน ดี
องค์พระมหากษัตริย์เสด็จกลับแล้ว องค์เจ้า
เดี๋ยวข้าพเจ้าจะไปจัดเตรียมกองทัพ
แม่พุ่มพวงดวงตา
ไปจัดเตรียมทัพก่อนให้เขาลาเมียก่อน
วันนี้ ขอ เจ้าก่อน
จริงที่นะพี่
ยังห่วงหา ทอน เมื่อยามต้องดอนจากเจ้า
เพียงได้ สบ พี่นพรัตน์ ก็จำต้องพลัดจากกัน น้องจะรอ พี่อยู่ บ้านโปรดจงสงสารเมียสาว
เขากำหนด กฎเกณฑ์ พี่จำเป็น ต้องไป
ไปไม่ได้เลย ฉันใจคอไม่ดีเลย ไม่ไปไม่ได้เลยพี่
เป็นพยี เมื่อเป็นคำสั่งของเหนือหัว พี่เป็นทหาร คงจะไม่กล้าที่จะขัดคำสั่งได้ รอข้าอยู่ที่นี่ ศึกสงครามในครั้งนี้ ข้ามีความมั่นใจว่า จะนำชัยชนะกลับสู่แผ่นดิน จงซื่อสัตย์ต่อข้า
รักษาตัวด้วย
อย่าได้ปันใจไปให้ชายอื่น
เพชรพยีสัญญาจ้ะ พี่รักษาตัวด้วย รีบไปรีบกลับเดี๋ยวพี่จะรอนะพี่
มองหน้าคนรัก ต้องหักใจ ไม่อยากจะไกล ดวงเก้า แม่แก้มบางๆยังไม่ระบม ขอให้ พี่ดม เบาๆ
ระวังตัวด้วยนะพี่นะ โชคดีนะพี่
ไปก่อน
รักษาตัวด้วย
แล้วเขาจะกลับมา
อย่าลืมเขานะ
ไม่ได้
ไปเถอะ โชคดีนะพี่นะ